สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านเลยครับ เดี๋ยวมาอยู่กับผมนะฮะ ช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะฮะเกือบลืมชื่อแล้ว อยู่กับเสี่ยปองฮะเสี่ยปอง เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ เจ้านี้ก็จะวด กลับไปกลับมานะฮะก็ดีเหมือนกันครับ เสี่ยปองดั้มซิ่ง ก็แรง โอ้ยิงดีมากครับดิน ร่องก็เป๊ะเลยครับร่องนี่ ฝีมือครับฝีมือ มันอยู่ที่ร่องแรกนะครับถ้าพูดไปนะการยกร่องนะ ถ้าร่องแรกเราจับได้ตรงนะมันก็ง่ายฮะ จะยกยังไงก็ได้ครับแล้วแต่ความถนัดนะครับจะไปกลับก็ได้ หรือจะวนเข้าก็ได้นะ บางคนวนออกนะครับวนออกมันจะยากนะจะเหลือตรงกลางนี่ยากมากนะ แล้วแต่ความถนัดครับ ไม่มีผิดไม่ถูกนะฮะ การยกร่องนะ มาบุกถิ่นศรีตะครองนะฮะ ได้3 ปีแล้วครับเนี่ยจะเข้า4 ปีแล้วรถคันนี้ เกือบจะเสร็จงวดแล้ว ตั้งใจมากเลยเจ้าของเนี่ย ฝีมือฝีมือ โอ้รองเท้าก็ไม่ใส่เนาะ เก็บให้เสร็จเลยฮะ แต่50นี่ครับเฟืองมันจะดังนะ แต่ก็ปกติครับ แต่นานๆไปน่าจะดังมากนะ ขนาดรถผม3 4นะตอนแรกๆเฟืองไม่ดังนะ พอแต่เก่าไปโอ้ หูแทบพังฮะ แต่ทำที่กรีดดินก็ น่าจะดีกว่านี้ครับ แต่นั่นก็สวยแล้ว ยกสไตล์นี่ก็ทีมงานเสี่ยหมูฮะ หมูน้อยมันทุกเม็ดนะ แต่ปกติแถวนี้เขาจะยกแบบวนเข้านะครับ แต่ทำอย่างนี้มันก็ไม่เสียเวลาเดินนะเดินรถ แวะรถแป๊บเดียวครับ โยโยโย กินดินดีนะฮะ โอ้ยสุดยอดเลย เนี่ยถ้าผานเก่าแล้วนะครับตั้งผาอย่างนี้ครับ ลูกปืนเนี่ย ตับหนึ่งวันหนึ่งก็ได้วันหนึ่งเลยฮะ เมื่อก่อนรถผมก็ตั้งอย่างนี้ได้ครับแต่ทุกวันนี้ไม่ได้แล้ว ลูกปืนแตกแน่นอนฮะ จะมีช่องให้ดินเข้านะครับเก่าแล้ว กรอบอยู่น่าจะ1,500นะ 1,500 1,800นะครับวิ่งแค่นี้ จากที่ผมเคยขับมานะ ถ้ารถผมนี่ 2,000 กว่าแล้วรอบแค่นี้ <laughs> รถวิ่งขนาดนี้นะ1,800ครับ สู้ชีวิตนะฟองน้อย สู้สู้ <laughs> มาเมื่อลูกพี่ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ